สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการตัดแต่งสวนนะครับ จัดแต่งสวนสวยๆ ไว้ที่บ้านนะครับ ก็ สามารถออกแบบได้นะครับชัยณรงค์เนี่ยก็ออกแบบให้ทุกคนได้นะครับ แล้วก็ไปทำให้ทุกคนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยากได้ดอกไม้อะไรไฮเดรนเยียนะครับ Forget me not หรือว่าจะเป็นดอกไม้ สวยๆต่างๆนะครับ ซึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับมีดอกไม้ให้เลือกเยอะเลยนะครับ ก็จะทำตามทางเดิน สวนหลังบ้าน รีสอร์ท โรงแรมนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับว่า แต่ละที่นะครับ แต่ละสวนเขาประดับไปด้วยดอกไม้อะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะราชินีดอกไม้เช่นกุหลาบนะครับ ก็จะทำให้ เรารู้สึกสดชื่นมีดอกไม้ทุกๆวันนะครับ กุหลาบนี้จะมีกุหลาบเลื้อยนะครับ เขาจะทำเป็นซุ้มแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นทางเดินลอดนะครับ อาจจะเป็นสวนหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นสร้อยไก่นะครับ เพื่อที่จะเป็นทุ่ง นะครับสวยๆเลยนะครับ ลิลลี่นะครับ แล้วก็ มีดอกไม้อื่นๆ มีเบญจมาศมีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง ขึ้นอยู่กับว่านะครับเรามีดอกไม้ชนิดไหนใน พื้นที่ของเรานะครับ ถ้าเป็นดอกกุหลาบนะครับ ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้ดอกกุหลาบสวยๆเยอะเลยนะครับ ใครที่ต้องการดอกกุหลาบนะครับ ก็จะมีดอกกุหลาบ สวยๆประดับบ้านนะครับ แต่บางคนดีไซน์ไม่ออกว่า คิดจะทำยังไงทางเดินเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ จะปลูกกุหลาบเลื้อยหรือปลูกกุหลาบต้นนะครับ ผมก็จะออกแบบให้นะครับ ก็จะมีดอกไม้หลาย ๆ ชนิดนะครับ ที่หลายคนไม่เคยเจอนะฮะก็จะมีอยู่ที่ เชียงใหม่เชียงรายอะไรประมาณนี้นะครับ พวกไฮเดรนเยียต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญผมอยากแนะนำจะเป็นกุหลาบนะครับ เพราะว่าเขาจะ บานได้ทุก จังหวัดเลยนะครับ บานได้ทุกจังหวัดนะครับ แต่ว่าจังหวัดไหนที่หนาวก็จะมีดอกเยอะกว่าใช่ไหมฮะ มีดอกเยอะกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ แนะนำทุกคนนะครับ ปลูกกุหลาบไว้ที่บ้านนะครับ แต่ว่าดีไซน์สวนสวยๆแบบนี้ ก็ให้ชัยณรงค์ฟาร์มมาทำให้ดีกว่านะครับชัยณรงค์ก็จะไปปลูกให้เพราะชัยณรงค์มีปุ๋ยที่ดี CF2 และก็ CF3 ที่จะทำให้กุหลาบมี ดอก บานสะพรั่งตลอดปีนะครับ หรือใครที่อยากได้ดอก แปลกๆนะฮะก็จะ เลือกแคตตาล็อกได้เช่นลายเส้นชัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมว่าดอกกุหลาบก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เห็นไหมฮะว่าปลูกเป็นต้นเดียว แต่ว่าให้มันดกๆบริเวณข้างทางก็สวยนะครับ ชมพูแดงขาว นะครับไม่ว่าจะเป็นในกระถาง หรือในอาคารอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องมีแสงส่องถึง นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ